เพราะว่าบ้านหนูข้าวสารก็หมดวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ที่มารับ ทาน ในวันนี้ทุกท่าน วันนี้ คณะสงฆ์ วัดพระปฐมเจดีย์ นำโดยเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์และคณะสงฆ์วัดพระปฐมเจดีย์ ร่วมกับทาง จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัด มาร่วมในพิธีนี้ เรียกกันว่าวิธีแจกทาน ให้กับบรรดาท่านที่ มีความเดือดร้อน ในขณะนี้ ท่านทั้งหลายทราบดีว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า มันกลับมาอีก
อะไรลูก
หนูชื่อพัฒนันสามชูศิลป์ค่ะ
ค่ะ วันนี้พระเนี่ยนำอาหารมาแจกญาติโยมเนี่ยหนูรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าบ้านหนูข้าวสารก็หมดวันนี้พี่หกคนค่ะ
เหรอ
ก็ขอขอบคุณเจ้าอาวาสค่ะที่ว่าจัดงานแบบนี้ เพราะว่า เวลาโควิดมาเราก็จะไม่มีอะไรกิน แล้วเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็เลย มีคนบอกว่า ญาติหนูเนี่ยนะคะบอกว่ามีเอ่อหลานเขาแจกข้าวแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมา แล้วพอดีว่าข้าวสารก็หมดวันนี้ ก็ขอขอบคุณเจ้าอาวาสมากเลยค่ะ
อ่าอยู่แถวไหนคะ
อยู่พระรามสองครับ
ค่ะ วันนี้ได้มารับอาหารจากท่านเจ้าคุณรู้สึกยังไงคะ
ก็ดีใจครับที่ว่าผมมีเด็กเยอะครับ หลายคนครับ
ค่ะจะพูดอะไรขอบคุณท่านไหมคะ
ขอบคุณครับสำหรับอาหารมื้อนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ขอให้ ขอให้เจ้าวาดสุขภาพแข็งแรงครับ
ก็ดีอะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณครับที่
ขอขอบคุณเจ้าอาวาสที่มาแจกข้าวให้คนยากคนจนได้รับประทาน
อาหาร
ค่ะช่วงนี้ลำบากไหมคะในการ
ครับ
โอ้โฮ
ลำบากครับ
ทำมาหากิน
ลำบากมาก
ลำบากครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าหน่อย
เลยครับ เศรษฐกิจตอนนี้วิ่งรถไม่ค่อยมีคนอะ
อุ้ย มีคนนั่งเลยวันไม่ถึงไม่ถึงร้อยสองร้อยไม่ได้
เป็นสาเหตุเพราะคนเขากลัวติดโควิดเนาะต่าง
ใช่ครับ
ใช่
คนต่างกลัวกันเนาะไหมคะ
ใช่ไม่มีออกมาเลยกัน
ค่ะค่ะค่ะ
ลำบาก